สวัสดีครับเพื่อนๆ จากตอนที่แล้วเราเขียนฐานราก เอฟ สอง พร้อมใส่ราคา วันนี้อันดับแรกเดี๋ยวผมมาขออนุญาต ดูที่ Layer Panel เราก่อน เราจะสังเกตได้ว่า Layer Panel ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ มี Layer เยอะแล้ว จะขออนุญาตมา Organize ในส่วนของ Layer ก่อนนะครับ ก่อนอื่นผมก็ขออนุญาตกดไปที่ Add Group อันแรกเลยผมใช้เป็น ตั้งชื่อกรุ๊ปว่า โครง ภาษา โครงสร้าง โครงสร้าง คอ สอรอนะครับ โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก โอเค ผมก็จะเอาในส่วนของที่ผมใส่ราคาแล้วใส่เข้าไป ก็มีในส่วนของ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับ กดปิดป้าย แล้วก็สร้างอีกอันนึงก็คือ ไม้แบบ ปิด นะครับ เพิ่มอีกอันนึงก็คือ ถม ดิน และ ปรับระดับ ผมจะเอาแซนกับลินใส่เข้าไป โอเค ต่อไปก็เป็นงาน เหล็กเสริมคอนกรีต ก็พิมพ์คำว่าเหล็กเสริม ก็เอา ดี บี ใส่เข้าไป โอเค ส่วน grid line นี่เป็น reference ผมก็จะยังไม่ยุ่งนะครับ ต่อมาผมจะมา เขียนในส่วนของตอม่อ ตอม่อ C นะครับ ก็จะมาใส่เหล็กเสริมกับ คิดราคานะครับ ผมมาที่จุด origin ไปที่ component เลือก ตามหาตอม่อ C ผมวางปึ้ง โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะขออนุญาตปรับไปตามความเคยชินก่อน ความเคยชินของผมเนี่ยจะจะเป็นประมาณนี้ครับ ผมจะเขียนที่ศูนย์ ศูนย์วิ่งไปตามแนวแกน แนวแกน x นะครับ ก่อนอื่นในส่วนนี้มันจะเป็นในส่วนของสถาปัตย์ธรรมดา เรายังไม่ได้กำหนดวัสดุว่า ในส่วนของตอม่อ C เนี่ย เป็นวัสดุอะไร ผมก็ กด B bucket ผมก็จะใส่เป็นคอนกรีตนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดเท โอเค ในส่วนของ ตอม่อตัว C เราเนี่ย ก็เป็นคอนกรีตเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะขออนุญาตเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนได้ไหม ไม่เอาดีกว่า ไม่เปลี่ยนดีกว่า มัน มัน ถ้าเปลี่ยนไปมันก็จะประหลาดประหลาดเล็กน้อย โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาใส่ในส่วนของเหล็กเสริม ผมสร้าง face ขึ้นมาก่อน M move ออกมาตามแนวแกนสีแดง หนึ่งเมตร ภาษา โอเคนะครับ ผมจะให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแบบในส่วนของแบบ footing ก่อนนะครับ สาเหตุที่ผมไม่ไม่ไม่ add ภาพภาพนี้เข้าไปในส่วนในไปในโมเดลเนี่ย เพราะมันจะทำให้เครื่องผมกระตุก เพราะว่าเครื่องผมไม่ได้แรงมากนะครับ สังเกตได้ว่าเหล็กเหล็กที่ผมสร้างขึ้นมาผมก็จะใช้แค่ประมาณหกเหลี่ยมหรือแปดเหลี่ยมเท่านั้น จะไม่กล้าใช้ยี่สิบสี่ เพราะว่าถ้ายี่สิบสี่เครื่องผมไปแน่นอน อ่า เหล็กยืนเป็น สี่ ดี บี สิบห้า เหล็กปอก เอาเอาแค่เหล็กยืนก่อน สี่ ดี บี สิบห้า อ่า เหล็กปอกเป็นเหล็กหก ผมกด F เรารู้อยู่ว่าเสาตอม่อเนี่ยเราจะมีระยะ covering อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า เซนนะครับ โอเค เราลบเลย ลบ ลบ surface ทิ้ง ลบผิวทิ้งนะครับ อ่า เส้นนี้มันจะเป็นเส้นขอบนอกของเหล็กปอก เหล็กปอกเราเป็นเหล็กหก เราก็กด F เข้าไป หก มิลลิเมตร โอเค เห็นไหมครับ อันนี้คือ อ่า ตัวนี้จะเป็นในส่วนของเหล็กปอกเรา ต่อมาปุ๊บเนี่ย อันนี้จะเป็นผิวขอบนอกของเหล็กยืน เหล็กยืนและเหล็กสิบห้า ถ้าแต่ปกติเราจะเขียนอยู่ที่ center เราต้อง offset เข้าไปอีก เจ็ดจุดห้า มิล โอเค อันเนี้ยจะเป็นในส่วนของ ของ center เหล็กที่เรามีอยู่ ผมกด M move กลับเข้าไป หนึ่ง เมตร ตามที่เราออกมา Enter โอเค ผมก็จะสามารถเขียนเหล็กได้แล้ว ต่อไปผมก็เปิดในส่วนของ Open Profile Dialog ขึ้นมา กด Profile Browser ก็คือผมเขียนไว้แล้วนะครับ ก็คือเป็น อาร์ บี สิบห้า ซึ่งตัวนี้มันสามารถ สามารถที่จะแบบไปหาโหลดได้นะครับ อ่า ต่อไปแล้วผมก็จะขออนุญาตเพิ่มสีให้ให้มันหน่อย ผมก็เข้าไปที่ Color เลือกมาสักสีหนึ่งผมขออนุญาตใช้สีเหลือง เป็น อาร์ บี สิบห้า กดโอเค ผมก็เลือกตรง Material เป็น อาร์ บี สิบห้า Layer เขียวเขียนอยู่บน Layer ตัวนี้ก็โอเค จัดไปปุ๊บล็อกแค่สีแดงหนึ่งเมตร Enter โอเคนะครับ ผมก็ใช้การกด M move ธรรมดา กด Ctrl Copy แล้วกดเลือก move ลงมา โอเค เราก็จะได้ส่วนของเหล็กยืนทั้งหมด ที่อยู่ในตอม่อ C ต่อมาเราจะไปทำอะไรกัน ต่อมาผมจะมาทำในส่วนของเหล็กปลอก โอเคนะครับ ตอนเนี้ยตรงเนี้ยเราเห็นแล้วว่ามันเป็นแค่มันเป็นมันมาอยู่ในส่วนของขอบ ผมลบขอบไหนทิ้งเลย โอเคนะครับ ผมก็ double click เข้าไปเลือกทั้งหมด คลิกสามครั้งครับ ไม่ใช่ double click กด F offset สาม มิลลิเมตร โอเคนะครับ ผมลบเส้นขอบนอกทิ้ง ต่อไปผมจะเขียนในส่วนของ เหล็กให้ดูนะครับ เทคนิคก็คือผมจะใช้แบบนี้ หก มิลลิเมตร ตามความหนาของ เหล็กครับ Enter แล้วผมก็ลาก ปึ๊บ ผมก็ลบในส่วนของเส้น ตัวนี้ทิ้งและผิวตัวนี้ โอเคนะครับ ผมจะใช้เหล็กปลอกเป็นงอเก้า งอเก้าสิบ ตัวเนี้ย ผมกด เลือกคลิกไปที่เส้นแล้วกดลูกศรลง มันจะขนานเส้นเดิม ตัวเนี้ยเก้าสิบเนี่ยมันจะสิบสองเท่า ก็คือสิบสองเท่าของหกคือเจ็ดสิบสองมิลลิเมตร โอเคนะครับ เจ็ดสิบสองมิลลิเมตร จากนั้นผมกด คลิกสามครั้ง แล้วก็ไปที่ บี แซด convert to Polyline Corner กดสองเท่าของ หกมิลลิเมตรก็คือสิบสอง กด Enter จากนั้นผมก็มาเลือก อาร์ บี หก กด Flip Along Path ผมก็จะได้ในส่วนของเหล็กปอกมานะครับ ผมกดเลือก กด M เอ่อไปเลยแล้วกัน หนึ่ง เมตร Enter โอเคนะครับ ตัวนี้ผมขออนุญาต make component ใช้คำว่า อาร์ บี หก description เป็นเหล็ก เหล็กปลอก เสา เสาตอม่อ C กด set component ผม set component ที่ อืม นี่แล้วกัน หนึ่ง โอเค ผมไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ กดปุ๊บ เส้นทิ้ง โอเค จากนี้ปุ๊บ เราจะเห็นได้ว่าตอม่อ เอฟ หนึ่ง เราเนี่ย ผมขออนุญาตปิด layer ไม้แบบออกก่อน จะมี อ่า ปิด layer ไม้แบบก็ต้องเปิด layer เหล็กเสริม โอเค เรามาดูนะครับ ถ้าเราเราจะมีในส่วนของเท้าของ footing ที่มายืนอยู่บนเหล็กตะแกรง เรามาวิเคราะห์ดูก่อน เรารู้อยู่ว่าระยะ covering เนี่ยที่เราสร้างไว้เนี่ยคือห้าเซน โอเคนะครับห้าเซน กด N ผมทำแบบนี้ก่อน ผมทำเส้นเดียวเนี่ยแหละ อันเดียวเนี่ยแหละ ไม่ยากหรอก กด double click แล้วกดในส่วนของ edit the part นะครับพอได้เส้นอ่าเป็นเส้นปะมาผมลากออกไปตามแนวแกน footing เราเนี่ย หนา ยี่สิบห้า เซนติเมตร กด enter นะครับ แล้วเราค่อยหักลบมันออก หักลบมันออกนะครับ ก็ปุ๊บ เมื่อกี้เราบอกแล้วว่ามันห้าเซนนะครับ ห้าเซน ปึ้ง ลบทิ้ง อันแรก ระยะ covering ไม่ใช่ระยะเหล็ก มันมีเหล็กตะแกรงซ้อนกันอยู่สองชั้น เหล็กตะแกรงใช้เป็นเหล็กสิบสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะไปสองเท่าของเหล็กสิบสองคือยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร enter นะครับ จากนั้นจะเป็นระยะยืน ยืนเนี่ยผมให้เป็นสักตามทั่วไปเนี่ยก็คือไอตัวระยะยืนเนี่ยมันจะเหมือนพวกเอ่อ development range ซึ่งปกติเราจะมีตัวที่สร้างมาเพื่อที่ว่าเป็นความทรงจำของช่างเนี่ยคือ สี่สิบ เท่าของเอ่อสี่สิบ เท่าของหน้าตัดเหล็กนะครับก็คล้ายคล้ายๆระยะทาบนะครับ อันนี้คือ สี่สิบ เท่าของ สิบห้า ก็คือ หกสิบ เซนแล้วกดเลือก แล้วก็กดในส่วนของ บี แซด convert to polyarch corner สิบห้า สองเท่าคือ สามสิบ มิลลิเมตร โอเค เห็นไหมฮะ แต่ตัวนี้เนี่ยเราจะต้องหมุน สี่สิบห้า เราก็หมุนสิครับ จะรออะไร ก็ฟึบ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 ไอตัวนี้ผมไฮไปก่อน กด L เลือกสร้างจุดหมุนนะครับ สี่สิบห้า Enter แล้วก็ลบ เห็นไหม แล้วกด Shift H unhide มันออกมา เห็นไหมครับ ซึ่งความจริงอ่ะเราเราเราใช้เยอะไปนะ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเราใช้เยอะไปเยอะเลยล่ะแต่ว่า ปกติแล้วเราจะใช้แค่ประมาณสิบสองเท่าผมขออนุญาตปรับไปที่สิบสองเท่าแล้วกัน ก็สิบสองเท่าของสิบห้าก็คือ สองเท่าคือสาม สาม สิบแปด สิบแปดลบหกสิบ เหลือเท่าไหร่วะ สี่สิบสอง สี่สิบสอง ซี เอ็ม ไม่ใช่เลยหรอกครับมันเปลือง เพราะว่าเราเราเขียนเราเขียนตัวนี้มันมาเพื่อ เพื่อที่จะ หาวัสดุถ้าเราไปเผื่อมันมาก ราคาวัสดุเราก็จะเตลิด ผมก็เลยจะขออนุญาต เอา ไม่ สิบสอง มิลลิเมตร สอง ซี เอ็ม ไม่มาแฮะ สิบสอง ซี เอ็ม โอเคเนี่ยแหละได้แล้ว โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ จากนั้นผมก็จะ ใช้ในส่วนของ ลากแกน แล้วก็เลือกกด ไอเออื่นนี่ผมขออนุญาตลบเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว copy ใส่เลย ชิล rotate นะครับ กดล็อกกด control กด control ที่หนึ่ง เก้าสิบคูณสาม ผมก็จะได้ในส่วนของสาขาที่ยืน อ่า ยากนักไฮไปก่อน ตัวเนี้ย ผม edit path กด L มา อีกสี่สิบเซน สี่สิบ ซี เอ็ม ทำไมผมต้องต้องต้องยื่นมันออกมาเพราะว่ามันจะเป็นระยะที่เหล็กเสามันทาบกันอยู่จากนั้นผมใช้ในส่วนของ Trim to Face เลือก Face ตัวนี้ แล้วก็ให้ทุกตัววิ่งตาม กดชิปไฮโอเค เห็นไหม ผมก็จะได้ในส่วนของหน้าตาทั้งหมดมา โอเคเดี๋ยวผม adjust ในส่วนของเหล็ก เหล็กให้เรียบร้อยก่อน เหล็กปอกเนาะ เหล็กปอกก็จะประมาณนี้ แล้วก็ add สิบห้าไปตามแนวแกนสีแดง ศูนย์จุดหนึ่งห้า คูณสักยี่สิบ อ่า โหเกินไปเยอะมากขออนุญาตลบทิ้ง อะไรที่เกินก็ขออนุญาตลบทิ้งนะครับเกินดีกว่าขาด โอเค นี่ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ F เสาตอม่อ C หนึ่ง สังเกตได้ว่าเรายังไม่มีแบบไม้แบบ วิธีการง่ายๆนะครับ คือถ้าเอาแบบว่าเราไม่เอาแบบสวยงามด้วยเนาะ ถ้าเราไม่เอาสวยงาม เราเอาแบบนี้ก็ได้ ผมกด R กด ปึ๊บ กด R เอาไงดี เออเอาไงดี เอาไงดี ผมต้องกดอย่างนี้นี่ โอเค แล้วก็ หนึ่งคอมมาศูนย์จุด ไม่เอาดีกว่า เอาไปหนึ่งต่อแล้วก็หนึ่งนิ้ว ปุ๊บ กด enter กด double click ฟึบ กด บวก พิมพ์ว่าไม้แบบ ไม้แบบ เสาตอหม้อ กดโอเค ไป layer ผมก็สร้าง อันนี้ก่อน copy C C โอเค กด Ctrl Copy แล้วก็กด K กด K สร้าง layer Ctrl Enter ก็ใส่ปั๊บเข้าไปเลย เสาตอม่อ ไม้แบบ ดูที่ Material สิ โอเค จากนั้นผมก็ โอเค ผมได้ละ ผมก็ลบตัวนี้ทิ้งปึ๊บ กดเลือก แล้วก็กดสร้างครับ เอ่อ เอ่อ เลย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  เอาใหม่เอาใหม่ โอเค ผมก็จะได้ไม้แบบ จากนั้น อ่า ก่อนที่จะทำอะไรเนี่ย เราเช็คเรื่อง layer วัสดุก่อน อ่า อาร์ บี หก ใช่ไหม ไม้แบบ เราปิด layer ไม้แบบก่อน อาร์ บี หก กด select active move เข้าไป ตัว layer นี้ปึ๊บ อ่า ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ผมขออนุญาตมาดูที่ outliner ตัวนี้ใช่ไหม ผมจะ double click เข้าไปก่อน แล้วก็คลิกสามครั้งหนึ่งสองสาม กดกรุ๊ปกันก่อน เพื่อที่ให้ ให้ตัวเนี้ยมันสามารถเข้าไปใส่ในตอม่อสี่ปึ๊บ โอเคเนาะ ส่วนไอ ตอม่อ C ธรรมดาเนี่ย ขออนุญาตให้อยู่ใน layer ศูนย์ โอเคนะครับ จากนั้นผมปิดตอม่อ C ก่อนปึ๊บ ไม่หายเหรอ โอเค ที่เหลือผมก็ Shift Delete เปิด Double Click Shift P Paste Paste เสาตอม่อเหมือนกัน ผมเลือกเสาตอม่ออ่า select identity Shift Delete Shift Delete เอาไม่ไปเว้ย เลือกธรรมดาสิ Shift Delete Double Click Shift P โอเค เรียบร้อย เรามาดูที่หน้าตาตัวนี้ผมกด hide เหมือนกัน โอเค ผมก็จะได้ทั้งหมด แล้วก็ organize organize ไม้แบบไปใส่ไม้แบบ เหล็กเสริมมาใส่เหล็กเสริม โอเคเนาะ เรามาดูเรามาดู หน้าตามันก็จะประมาณนี้ฮะ ก็จะได้ความสวยงามในระดับหนึ่ง กด X-ray mode โอเค ระยะทาบแล้วก็มี ต่อไปเราก็จะมาส่วนในส่วนของการใส่ราคา เรามาตัวนี้ อ่ะ ใส่ราคาเนาะ เรากดมาที่ในส่วนของ Quantifier Pro เราดูที่ Layer กดไปตรงที่ Layer เนี่ย เราจะเห็นเลยว่าที่เราสร้างมาเนี่ยยังไม่มีราคา ผมไป Copy เขามาก่อนได้ไหม Copy เหล็ก ดี บี สิบสอง มา แล้วผมก็ไปใส่ในสอง อาร์ บี หก แล้วผมก็เพจอ่ะทีนี้ผมก็ไล่แก้ส่วนอื่นๆ อันนี้ก็ผมก็เป็น อาร์ บี หก อาร์ บี หก นะครับ แล้วก็เรามาดูราคา ผมเปิดไปในส่วนของราคาก่อน หก ลองหาซิมีไหม อ่ะเป็นเหล็ก อ่ะภาษา เหล็ก โอเค อ่ะเฮ้อันนี้ ราคาอยู่ที่สองพัน สองหมื่นสามร้อยหกสิบเจ็ดบาท กด ปึ่ง ตัวนี้ สองศูนย์จุดสามเจ็ดหนึ่งปะใช่ไหม เปิดดูสิ สามหกเจ็ดสาม สามหกเจ็ด นะครับ แล้วก็การเผื่อก็ อืม เผื่อ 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 เผื่อเหล็ก เผื่อเหล็ก เผื่อเหล็กแล้วเผื่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า ห้า น้ำหนัก กิโลกรัมต่อเมตร ศูนย์จุดสองสอง ศูนย์จุดสองสอง ค่าแรงอ่ะ ค่าแรง สี่พันหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง ตัวนี้อ่ะ เขียนว่าเหล็กเสริม โอเค กด แล้วก็ไปในส่วนของ อาร์ บี ห้า เหมือนกัน อันนี้ หนึ่งจุดสามแปดเจ็ด กดเพจวาง ก็จะเป็น อาร์ บี สิบห้า ภาษา อาร์ บี สิบห้า อาร์ บี อาร์ บี สิบห้า อาร์ บี สิบห้า อาร์ บี สิบห้า หมื่นเก้า กับสามพันสาม สิบเก้า กับสามพันสาม เผื่อ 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 สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ด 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 กดโอเค ต่อไปก็ไม้แบบ ไปก๊อปไม้แบบ Copy แล้วก็ไม้แบบ แล้วก็เพจวาง อันนี้ไม่น่าจะต้องเปลี่ยนอะไรไปแค่คำพูด ก็เปลี่ยนเป็นคำว่า เสาตอหม้อ เสาตอหม้อ C Copy Delete เธอวาง กดโอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ตอหม้อ C แต่ว่าตอหม้อ C เนี่ยผมไปเอาตัวนี้มาก่อน F โอเคเนาะ ค่าแรงวัสดุ Copy แล้วก็เสาตอหม้อ C สองพันสี่ร้อย แล้วก็กด Paste แล้วก็พิมพ์ อืม โอเค เช็คสิ อันไหนไม่มีราคาไหม โอเค มีราคาหมด กดเซฟก่อน ปึ้ม โอเค <laughs> ผมว่าผมน่าจะไปลบสีมันทิ้งเมื่อกี้ อ่า ไม่อยาก กด double click เข้าไป กด double click เข้าไป หนึ่ง สอง สาม กด B ไม่แบบ อืม ไล่เช็คไล่เช็ค โอเค เราก็ได้ส่วนของ งานตอม่อ C เรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมดูเวลาก่อน โอเค ยี่สิบหกนาที ก็เดี๋ยวขออนุญาตจบในส่วนของการคิดราคาเสาตอม่อ C ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ การ ใส่เหล็กเสริม เหล็กปอก แล้วก็ไม้แบบ แล้วก็การใส่ราคาทั้งหมดของเสาตอม่อ C ก็จะขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆมีข้อปัญหาสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ถ้าผมผมจะเข้ามาตอบทุกคนแหละครับ แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆคิดว่ามันได้ความรู้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆรับชมกันครับ ขอบคุณครับ